จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลัง
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมลุงทุ่งแห่งช่องทุ่งพุทรา ช่องที่นำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา ทางด้านขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม การประกอบสัมมาอาชีพการทำมาหากินการดำรงชีพ อัตลักษณ์ของความเป็นโคราช รวมทั้งภาษาโคราช ช่องนี้เป็นช่องที่ใช้ภาษาโคราชในการดำเนินรายการตลอดรายการ หลังจากที่ห่างหายการถ่ายทำคลิป มาสักระยะหนึ่ง <laughs> ตอนนี้ก็กลับมาแล้วครับ พ้นโทษมาแล้วพ้นโทษวันนี้เป็นวันแรก ที่ผ่านมาก็จักหาอะไรต่ออะไรลงไปเรื่อยละครับ คิดถึง เอฟ ซี อยู่ แต่ว่าก็ เพื่อความรับผิดชอบต่อสังคม ก็ต้องเก็บเนื้อเก็บตัว ผ่านพ้นสิบสี่วันมาแล้ว ที่ผ่านมาลุงทงก็สุขภาพแข็งแรงครับไม่ได้มีอาการติดเชื้อหรือเจ็บไข้ได้ป่วย หลังจากวันที่เริ่มใกล้ชิดผู้ป่วยเป็นครั้งสุดท้าย วันนี้เป็นวันที่สิบห้า ก็เลยเริ่มออกมา ถ่ายทำตามปกติ ก็หวังว่าจะมีเฉียดเข้าไปไกลโควิดอีก <laughs> เฉียดมาสองรอบแล้วครับ รอบแรกก็กับทีมงานหนึ่งฤทัย หนึ่งฤทัยติดโควิดหยุดงานลุงทุงก็ต้องอยู่บ้านไปด้วย พอรอดพ้นครั้งนั้นมาผ่านพ้นมาแล้ว มาเจออีกรอบที่สองถ้าเจออีกรอบที่สามนี่โอ้ภาพท้ายที่ลงให้ท่านผู้ชมดูแก่คัดไปก่อน <laughs> หลายท่านเขามาชมครับโอ้ก็ขอบคุณหลายๆ แต่บางท่านก็บอกว่า โอ้ยเก็บตัวแบบไหน นั่งสูบฟินสูบกัญชาจริงๆไม่ใช่สูบฟินหรอกครับภาพสูบบองบองนั่นเสื้อสีส้มๆนั่น เป็นการไปเยี่ยมชาวเขา ที่จังหวัดเชียงรายครับอำเภอเชียงของ ทางอบตเขาก็พาขึ้นไป เยี่ยมหมู่บ้านชาวเขา เขาเลิกสูบฟินกันแล้วแต่เขาสูบใช้บุหรี่ครับ ขออภัยพูดอาจจะเป็นสิ่งของที่ ไม่สมควรแนะนำ ใช้บุหรี่แทนฟินสูบเป็นบ่อง เขาก็เชิญชวนให้ลุงถุงลองลุงถุงก็ลอง สูบไปฟืดหนึ่งหนามืดเลยครับ <laughs> มันใช้ลมหลายเป็นภาพที่ถ่ายไว้นานแล้วครับไม่ใช่มาถ่ายตอนเก็บตัวนี่ ก็อีภาพหนึ่งกับเป็นภาพที่สนุกสนานคืนเพลงกับเป็นเอาภาพเก่าๆสมัยยังทำงานอยู่ เอามาให้ท่านผู้ชมชมเล่นๆ แก้เหงาไปก่อนหลังจากพ้นโทษมาวันนี้เป็นวันแรกก็ยังไม่รู้จะไปทางไหนก็เลยมานึกถึงบ้านโนนน้อยครับ คุ้มโนนน้อยไม่ใช่บ้านโนนน้อยหรอก อ่าเป็นบ้านส่วนหนึ่งของบ้านพุทราอยู่ในเขตหมู่สิบสี่ครับเป็นคุ้มหมู่บ้านเก่าแก่ที่เคยเห็นมาแต่นานแล้วแต่วันนี้ที่พามาดูไม่ใช่มาดูทางหมู่บ้านที่พามาเยี่ยมบ้านทรงไทยหลังหนึ่ง ที่จริงก็คิดว่าน่าจริงสวยงามนะครับ แต่ปรากฏว่ามาเออหลังคาโวหลังคาแหว่งครับ <laughs> ก็เจอผิดพายุเข้าไป นะ ก็ ที่บ้านทรงไทยเนี่ยก็จะมีอาชีพอยู่อาชีพหนึ่งครับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะทำเป็นเครื่องประดิษฐ์นะครับส่งขายตำรานพวกตะกาไว้หรือพวกพวงรีด ตามฤดูกาล นะครับเดี๋ยววันนี้ก่อนอื่นก็จะพาชมบ้านทรงไทยก่อน อาจจะดูว่ามันผุมันพังครับเจอผิดพายุเข้าไปหล่ะมันก็เก่าแก่ได้ แต่ก็น่าดูชมครับ นี่ครับมาดูมุมนี้ไกลๆนี่ก็ จะเห็นหลังคาผุพังเห็นไอ้แหลมๆนี่เขาเรียกอะไรล่ะเรียกปัญญานี่ อ่าก็ก็เจอผิดพายุครับช่วงที่ผ่านมาฝนตกบ่อยเจ้าของบ้านเขาก็ชอบทรงนี้ก็เป็นบ้านของลุงเทงครับเป็นความชอบส่วนตัวและครอบครัว เป็นการซื้อซื้อไม้เก่าเขา นะครับไม่ได้ซื้อบ้านมาเป็นหลัง แล้วก็ซื้อไม้เก่าเขาแล้วก็มาเอามาผสมผสานสร้างเป็นหลังขึ้นมา ก็เป็นหลังคาแฝด ซึ่งปกติบ้านทรงแหลมๆเนี่ย ส่วนใหญ่เราเห็นอยู่ภาคกลางครับเป็นทรงไทยโบราณ ในภาคอีสานเราไม่ค่อยเห็นหรอก อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัว บ้านทรงไทยเนี่ยหลังคามันจีแหลมจีชันเพื่อประโยชน์ก็คืออย่างหนึ่งก็คือสมัยก่อนเนี่ยไม่สมัยก่อนละสมัยนี้แหละเมืองไทยมันเป็นเขตร้อนชื้นมีฝนตกชุก หลังคามันก็เลยต้องชันเพื่อให้การระบายน้ำดีแล้วประโยชน์อีกอย่างหนึ่งมันเป็นเขตร้อน เพราะนั้นพอหลังคาสูงๆมันจะมีช่องที่ให้อากาศมัน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรละมันอบอยู่ข้างบนนั่นแหละไม่ค่อยมันลงมาข้างล่าง เพราะฉะนั้นถ้าบ้านทรงไทยจริงๆแล้วสภาพอากาศเมื่ออยู่บนบ้านมันจะมีสภาพอากาศที่อุณหภูมิที่ค่อนข้างเย็นครับเย็นสบายตามสไตล์ไทยๆเดี๋ยวเขาไปดูข้างในกันครับ คุณยายแอดก็กำลัง เก็บดอกอัญชันครับอ่าเป็นงานอดิเรก อ่ามันงอกง่ายเนาะแล้วก็ดอกมันก็ดกเก็บได้ทุกวัน อ่าก็เลยเอาลองเก็บดอกมันก็เอาไปตากแห้งขายนี่แหละครับ เก็บมีหมดสักทีพอมันบานทุกวันทุกวันเลยดอกมันดกโอ้ดูนะเต็มตะกร้าสีม่วงสวยงามเลยครับ นี่ครับสีสันสวยงามมากโอ้โหเก็บออกมาแล้วน่ากินครับเป็นผักที่ลุงทุงชอบ อร่อยมีรสชาติหวาน มันเป็นดอกถั่วชนิดหนึ่ง ก็มีเก็บเรื่อยๆครับเป็นงานอดิเรกพอได้เก็บผสมผสานไป นี่ครับพอเก็บแล้วก็จะมาตากอย่างนี้ครับตากแดด บางวันแดดก็มีออกก็แย่หน่อยครับนานๆมันถึงจะแห้ง อันนี้ตากได้หลายแดดแล้วครับ
ดำกินเนาะ
อันนี้เพิ่งเก็บมาเช้านี่เก็บมาสักครู่นี่ครับเก็บมาก็มาตากไว้ พอตากแห้งแล้วก็จะเก็บรวบรวมเอาไว้ไปขายครับ
เป็นหลายเนี่ยโรคไตนี่มันอันตราย
บริเวณหน้าบ้านครับก็จะเป็นเพิงสำหรับ เก็บของครับเก็บของแล้วก็จอดรถ เออถ้ามองดูแล้ว หลายคนอาจจะสงสัยว่าโอ้ทำไมมาสร้าง ให้มันบังทัศนียภาพของ ของบ้าน คือแต่ก่อนตอนสร้างใหม่ๆนี่ไม่ได้สร้างตรงนี้บังครับมันก็ดูสวยงาม แต่เอาไปเอามาด้วยการประกอบอาชีพครับสถานที่มันคับแคบ มันไม่มีที่จอดรถไม่มีบ่อนเก็บของเก็บแต่แต่ถุนนี่มันก็เต็มแล้วครับสินค้า งานพิพิธภัณฑ์พื้นที่ทำงาน ก็เลยต้องมาสร้างตรงนี้เพิ่มอาจจะบดบังทัศนียภาพ ก็มาดูมุมแต่ถุนบานครับดูเสา โอ้เสาก็จะเป็นเสาใหม่ อย่างใหญ่เลยครับเนี่ย ก็เป็นสร้างแบบโบราณปูพื้นมีหลอดมีตงว่าธรรมดาแล้วเนาะบ้านไหนไม่มีหลอดไม่มีตงดึง แล้วก็จะมีผักเป็นบ้านโบราณครับ เอ่อคนเฒ่าเขาเล่าว่าสมัยโบราณก็จะมี บางทีมีโจรมีขโมยหลายอ่าก็มีใครกุ๊กกักกุ๊กกักอยู่ในถุนบ้านผักนี่ก็จะมีประโยชน์ไว้เจ้าของบ้านก็ส่องมองลงมาดูได้ว่าใคร ไปใครมาแขกไปใครมาเป็นคนดีคนร้าย ส่วนในถุนบ้านครับก็เป็น บ้านทรงไทยสมัยโบราณเนี่ย ก็จีนนิยม มีแต่ถุนยกแต่ถุนสูงครับเนื่องจากเมืองไทยมันเป็นเมืองร้อนในช่วงกลางวันอากาศเย็นๆแจอากาศเย็นๆก็ต้องมาอยู่แต่ถุนบ้านนี่แหละครับ นะ อาจจะรู้โรคนิดนึง เพราะว่า ไม่ใช่บ้านของคนรวยครับแต่เป็นบ้านของคนทำมาหากินของการประกอบอาชีพ อ่าเดี๋ยวครั้งต่อไปก็จะมาถ่ายเรื่องการทำการประกอบอาชีพคือจริงๆเราจะมาถ่ายบ้านทรงไทย แล้วก็มาถ่ายการประกอบอาชีพนี่แหละที่มีหลายๆอย่างที่เห็นนี่ครับแต่ว่า ถ่ายไปถ่ายมาผูดเพลิน <laughs> เต็มเครื่องแหละ <laughs> เต็มคลิปล่ะแบตกับไก่จีมด ก็เลยได้ฝากท่านผู้ชมมาไว้ ติดไว้ข้างหน้าอ่าก็จะมาถ่าย อ่าก็จะมีเสียงเครื่องจักรเครื่องกลเครื่องปั๊มลมครับเรื่องยิงแม็กลมดังตึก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 อยู่ตลอด โอ้ดูเสาแต่ละต้นครับอันนี้เป็นภาพบรรยากาศใต้ถุนภาพรวมครับ อย่าไปมองที่มันรกนะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปจะมาพูดให้ฟังว่าทำไมมันถึงรกอย่างนี้มาติดตามชมกันต่อไป มีแต่ของเป็นประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ พอเป็นที่ประกอบอาชีพ บ้านหลังนี้ก็จะมีเสาอยู่ทั้งหมด เอ่อยี่สิบต้น นับมาได้หนึ่งสองสาม สี่ห้าห้าคูณสี่สี่ยี่สิบพอดีครับ ถ้าฟังดูอาจจะเหมือนกับมันใหญ่ครับยี่สิบต้นนี่โอ้มีธรรมดาครับ แต่จริงๆแล้ว ต้นเสามันใหญ่จริงครับ <laughs> แต่ตัวบ้านมันหลังมีใหญ่เพราะว่าปลูกได้ทีเอ่อเสาทีกันครับ เพื่อรองรับชั้นบนซึ่ง ไม่ รอด ก็เป็นไม้แบบ แบบที่ทีนะมันเป็นไม้ตานหนึ่งไม้ไม่รู้ไม้อะไร นะแต่ตัวมันหน่อยๆมันเก่าครับ ก็เลยต้องทำทีทีเสาก็ตั้งทีที อ่าก็เลยดูเหมือน นับยี่สิบต้นนี่มันใหญ่แต่จริงๆแล้วมันก็มีใหญ่มากเนี่ยครับ สไตล์ของบ้านทรงไทยโบราณซึ่งหาดูได้ยากแล้ว วันนี้ก็พามาฝากท่านผู้ชมกัน ก็จะมีบันไดทางขึ้นอยู่ทางหน้าบ้านครับ มีเพิงออกมาตามสไตล์ของบ้านโบราณ ก็จะมีเลี้ยวขึ้นเป็นคันเป็นคันขึ้นไปมีราวจับ จะดูรกนิดนึงครับเพราะว่าบ้านหลังนี้ ใช้ในการทำงานประกอบอาชีพเป็นงาน เป็นงานเขาเรียกว่างานอะไรล่ะหัตถกรรมอุตสาหกรรมในครัวเรือนเป็นหัตถกรรมก็แล้วกันครับ เป็นพวกตะกร้าเถาวัลย์ หรือตะกร้าไม้ยูคาหรือพวงหรีดพวกนั้นที่มีเศษไม้ระเกะระกะ มันเป็นอาชีพครับจากบันไดหน้าบ้านขึ้นมานะครับทางขึ้นมา ก็จะมีเพิงเขาเรียกว่าเพิงเรียกอะไร ก็ขออภัยนะครับเรื่องบ้าน เรื่องไม้เรื่องอะไรในลุงทุงมีค่อยเชี่ยวชาญก็อยากถ่ายให้ดู ตอนนี้ยังมีได้ออกไปไหนเพราะทีมงานไม่มีใครอยู่ ก็จะมี ทำเป็นมานั่งเอาไว้นั่งเล่นพักผ่อนครับ พยายามที่ตกแต่งให้เหมือนกับ บ้านทรงไทยเอาอารมณ์ภาคกลางอะไรประมาณนั้นครับ นะ มีตุ่มน้ำเออเย็นๆบ้านทรงไทยนี่มันต้องมีตุ่มน้ำครับเป็นโอ่งเรียกว่าโอ่งดิน เวลากินน้ำจากโอ่งดินนี่มันจะเย็นฉ่ำสมัยก่อนไม่มีตู้เย็นเนาะ ตรงฝาครับฝาผนังบ้านก็จะมีหน้าต่างแล้วก็มีฝา ตีเป็นฝาเกล็ด แบบโบราณอันนี้ก็ค่อยๆซื้อมาผสมผสานกัน อันนี้เขาเรียกอะไรรู้นี่ ลุงถุงไม่รู้จัก ไม่มีความรู้ถ้าเป็นช่างเขาก็จะมีความรู้อยู่ นะครับแต่ว่าก็ทำได้ ก็สวยงามครับสวยงาม เป็นบ้านทรงโบราณซึ่งเดี๋ยวนี้มันหายากแล้ว เออไม่ใช่หายากหรอกมันหาไม่มีเลยแหละในภาคอีสาน ก็จะมีอยู่แต่ทางภาคกลาง อาจจะเหลือน้อยแล้วอันนี้ก็จะตี เหมือนเป็นตารางตารางเหมือนกับฝาใหม่โบราณเลยถ้าไปเห็นหนัง เขาเรียกว่าหนังอะไรหนังพีเรียดเนี่ยหนังย้อนยุค บ้านทรงไทยก็มักเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย ตีเพื่อประโยชน์เอ่อเอาใหม่มาต่อกันแล้วก็ตีให้มันต่อกันแล้วก็ ปะรอยแตกรอยอะไรของมัน รอยต่อของมัน ดูภายในตัวบ้านครับโอ้กระร่วงระนาวเลยครับมีแต่เศษกระเบื้อง ทำไมมันรกสปายมาดูครับผลงาน นี่ครับสาเหตุที่มันรกอ่า ก็เจอผิดพายุเข้าไปโอ้แผ่นนั้นกำลังจะร่วงจะตกใส่ซะไม่รู้เนี่ย นะครับ ร่วงมาระเกะระกะยังไม่ได้ซ่อมครับยังไม่มีเงินซ่อม เสียงว่าประเมินว่า นาจีเมื่อสักสามหมื่นนะครับ เออเนี่ยครับหลังคาในหนาร้อนนะครับหลังคาสูงๆอย่างนี้มันจะมีความรู้สึกเย็นสบาย บ้านทรงไทยก็เลยมักที่เป็นอย่างนี้หลังคาสูงๆตั้งจันทันสูงๆเลยแหลมปิดเลย นะครับ ก็จะมี เอ่อ ก็เรียกว่าอะไรลานโต๊ะกระจกตู้กระจกแบบโบราณพิษขึ้นมาสร้างมาเอามาประดับบ้านอารมณ์ให้มันเป็นโบราณแท้ๆนี่ครับฝากะจีตีถ้าใครรู้นะครับว่าเขาเรียกว่าอะไรช่วย เอ่อคอมเมนต์มานิดนึงลุงถุงจะได้เก็บไว้เป็นความรู้ถ้า อนาคตถ้าร่ำถ้ารวยก็อยากจะสร้างบ้านทรงไทยสักหลังหนึ่ง นะครับโอ้ก็สวยงามครับเนี่ย นี่ขนาดมันก็เก่าแล้วครับบ้านหลังนี้ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบปีนี่แหละ เวลาลูกทุ่งกลับมาจากต่างจังหวัดก็จะมาขออาศัยนอนก็นี่แหละ บรรยากาศมันดี แต่ตอนนี้ก็เก่าไปตามสภาพ บวกก็เจอพายุเข้าไปอีกตรงนี้ก็เป็นห้องนอนครับห้องนอนโอ้ดูเสาแต่ละต้นนี่ครับเสาใหญ่ มีฝาเกล็ด มีหน้าต่างเรียบร้อยนะ แต่โล่งแจ้งสบายครับเรื่องแสงสว่างนี่ไม่มีปัญหา เออมันไม่มีปัญหาเพราะว่านี่ครับ มันไปทั้งแถบเลยครับสีกหนึ่งเลย <laughs> โอ้ นะครับจะกี่เอายังไงดีนี่ นะครับ มันก็เลยแจ้งโล่งโจ้งโอ้สบายอากาศเย็นสบายเลยบรรยากาศ นะครับ เดี๋ยวถ้ามีทุนซ่อมแซมเสร็จเจ้าของก็ซ่อมแซมเสร็จก็จะดูดีเหมือนเดิม นะครับก็ต้องใช้ทุนนิดนึง ช่วงนี้ก็มีวิบากกรรม ฝาในห้องครับก็จะเป็นฝา เหมือนกันครับทำแบบโบราณโบราณ ก็สวยงามครับ บ้านใหม่ทรงไทยเนี่ยมันก็จะหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนื่องจาก ป่าไม้มันลดแล้ว ไม้มันเหลือน้อย กลายเป็นบ้านใหม่แพงกว่าบ้านปูนอีกเดี๋ยวนี้ต้องเศรษฐีเท่านั้นถึงจะ ทำบ้านใหม่งามๆได้ <laughs> บ้านปูนถูกกว่าทั้งหลายครับ วัสดุก่อสร้างมันหายากยากกว่าสมัยแต่ก่อนแต่ก่อนป่าใหม่มีอด เดี๋ยวนี้ถางเอาไปกินหมดแล้ว พอออกจากประตูมาหลังบ้านครับ ออกจากประตูมาหลังบ้านก็จะเป็นนอกชาน บ้านไทยสมัยก่อนไม่ว่าจะทรงไทยหรือทรงปกติธรรมดาเนี่ยครับ ก็จะมีนอกชานเอาไว้นั่งหลับลมเย็นๆตอนเย็น นะครับ เป็นที่นั่งคุยกันพบปะหรือนั่งสังสรรค์นั่งกินข้าวของคนในครอบครัว สมัยแต่ก่อนนี่ลุงทุ่งเห็น เกือบทุกบ้านแหละจะมีนอกชานบ้าน แต่เดี๋ยวนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแบบที่มีนอกชานบ้านมันไม่มีแล้วแต่บ้านหลังนี้ยังมีนอกชาน แต่ข้างนอกก็ยังรกเหมือนข้างในครับเพราะว่ากระเบื้องก็แตกหล่นลงมาคือเก่า สรุปว่าความเสียหายก็เสียหายเยอะครับ จากพายุคือพายุมันหลายครั้งติดต่อกันหลายวัน นะครับลงมาเรื่อยมีท่านได้ซ้อมเลยก็ลงมาเรื่อย ฝนตกเกือบทุกวันเลยตั้งแต่ ก่อนสงกรานต์มาแล้วแหละ สงกรานต์มานี่ตกหนักทุกวันเลย นี่ครับโอ้บรรยากาศดีครับเรื่องนอกชานนี่นอกชานนี่กว้างครับ กว้างพอๆก็ในตัวบ้าน แล้วก็มีที่นั่งเล่นอยู่ตรงนู้น แต่ถ้าเดินไปนี่อาจจะเสียงนิดนึง <laughs> ตกเอาเดินไปตรงบอนที่มันแน่นๆกันแล้วกัน ครับมุมนี้ก็จะเป็นมุมบอนนั่งเล่น แล้วก็มีเออเขาเรียกว่าอะไรราวจับนี่นะลุงทุงขออภัยจริงๆลุงทุงไม่มีความรู้จริงๆเรื่องบ้าน แต่ว่าเห็น ตอนนี้ยังไม่ทีมงานไม่อยู่ก็เลยหาอะไรมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชม มันกระพุกระพังไปตามกาลเวลาครับนี่มีพังหมดแล้ว นะ ก็เดี๋ยวซ่อมก็ดูดีแหละครับเดี๋ยวมีทุนซ่อมก็จะดูดีแล้ว นะ คือมันเป็นบ้านเก่าครับเป็นไม้เก่าซื้อมาผสมผสมเอามาใส่มาทำเป็นลูกกรง แล้วก็เลาะไปนู่นเลาะห้องนอนก็ เดิมที่ก็ สามารถเดินอ้อมตัวบ้านได้เลยครับ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นห้องฝาบ้าน โอ้บรรยากาศถ้าซ่อมอยู่ในสภาพสมบูรณ์เนี่ย จีนาอยู่มากๆเลยครับ เนี่ยครับ ใครชอบสไตล์สไตล์แบบทรงไทยทรงไทย เอ่อกระหลังไม่ใหญ่ไม่โตครับพออยู่ได้ดูได้ เพราะว่าถ้าสร้างใหญ่โตหลายมันก็โอ้ต้นทุนบ้านทรงไทยบ้านใหม่นี่ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ อันนี้ก็กว่าจะสะสมใหม่ได้ก็หมดไปหลายตังค์ขนาดหลังเล็กๆแต่ชอบบรรยากาศจริงๆเรามาดูวิวหลังบ้านครับโอ้โห วิวเนี่ย สวยงามมากครับ เอ่อเป็นทองทุ่งนา นะครับ เอออาจจะมีบ้านข้างเคียงเขาก็สร้างมาแบบ modern modern ทันสมัยนิดนึง อ่าแล้วก็ทำรั้วเข้ามาก็เป็นแบบรวมสมัยครับบ้านเก่ากับบ้านทรงใหม่ทรงไทยติดแอร์มาอยู่ไกลกัน ของเขาในบ้านปูนต้องติดแอร์ครับแต่บ้านทรงไทยหลังนี้เย็นสบาย ท่ามกลางบรรยากาศนู่นครับต้นไม้เขียวครึม เอ่อแล้วก็มีทุ่งนา นะครับโอ้มีน้ำเจิงนองเลย เขาแปลงนุ่น หวานแล้วน้ำไหลสักนิดนึง นาจะเป็นเขาหรอมีนาจะเป็นยาหรอก แปลงนี่ไม่แน่ใจว่าหวานไปหรือยังคือยังเห็นเหมือนกับเขาบางๆหรือมันงอกขึ้นเอง นะครับแต่ไถไปแล้วอาจจะต้องไถหวานอีกทีนึง นะครับเพราะมันยังต้นฤดูฝนอยู่เนี่ยครับบรรยากาศสวยงามครับ สายลมพัดชิวชิวมีต้นมะขามเทศมีต้น อ่าพริ้วไหวครับ มีต้นไม้ โอ้นั่งเล่นตรงนี้มอง ลุงทุงเคยมานั่งเล่นตรงนี้ครับ แล้วก็มีเพื่อนมาจากต่างจังหวัดก็มานอนได้มานั่งเล่นตื่นเช้ามา ก็จะมีนกกระย่างนก อะไรล่ะนกกระทุ่งนกกระสาเนี่ยเขาเรียก นะมาหากินหอยกินปูกินปลาฝนตกชาชา อ่าเพื่อนคนนั้นเขาบอกว่า โอ้ยังกระรายการสองโลกขออนุญาต <laughs> พูดพาดพิงถึงเขานิดนึงแต่มันสวยงามกับบรรยากาศ สวยงามมาก นี่ครับ ก็ดูบรรยากาศ นะครับชิวๆสวยงามครับ วันนี้ก็อากาศดี ก็เริ่มมีแสงแดด นิดนึง นะครับ อ่า ที่ผ่านมาก็คิดถึงแฟนๆนะครับแต่ว่าก็ ไม่สามารถจะออกไปทำงานได้ เอ่อก็เลยลอยไปกับไปกลางทุ่งกลางท่า ก็มีอันนึงกาผ้าไปกระนังกระบะอาศัย ต้องเว้นระยะห่างแต่ตอนนี้ก็พร้อมแล้วแต่ทีมงานก็ไม่พร้อมอีก ต่างคนต่างไปก็เลยมาถ่ายท่านผู้ชมได้ชมกันไปก่อนก็ฝากทุกท่านนะครับช่วงนี้ผู้ชม ผู้ชมนี่เริ่มเยอะขึ้นแล้ว หลาย เกือบหมื่นวิวแล้วนะครับตั้งแต่เปิดกล่องมาสองเดือนนี่ แต่ผู้ติดตามนี่ยังขาดหลายครับผู้ติดตามยังน้อยอยู่ ใครอยากเรียนรู้ภาษาโคราชวิถีชีวิตของคนโคราช ก็เชิญเข้ามาชมช่องนี้ครับ ก็ฝากกดติดตามนิดนึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวโคราชที่ไปอยู่ทางไกลกับโอ้อันนี้ก็ได้รับการ ติดตามชมมาตลอดแต่ไม่รู้กดติดตามใน YouTube ให้ไหม <laughs> ก็ฝากนิดนึงครับหลายคนก็บนคิดถึงบ้านเกิดก็ได้รู้ช่องนี้ ก็คลายความเหงาลงไปได้บ้างถึงไม่ได้มากก็ได้เห็น วิถีชีวิตภาพบ้านเกิดที่เคยเห็นแต่เก่าแต่ก่อน สำหรับคลิปนี้ลุงทุงกับทีมงานทุ่งพุทรา ก็ต้องขอลากันแล้วก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการถ่ายทำนำเสนอวิถีชีวิต ของชาวจังหวัดนครราชสีมาโดยเฉพาะภาษาโคราช มาฝากท่านผู้ชมมานำเสนอต่อท่านผู้ชมกันต่อไป ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ